โอ้ย
แม่ยัง
ว่าแม่งโกนี่ติพ่อ
แม่ยัง
ข้าเจ้าไล่มาถนองมาเนี่ย
ไรมาจะน้องว่า
เออ
แม่ยังอ่ะ
หมอทำไล่มา แม่มึงเจ้าผัวใหม่ตี
อุ้ย บักลามาจะน้องหวายหลีติลูก
บอครับ
มาแต่ใส่สนะ
หนองคาย
ผู้มาแต่หนองคาย
แมน
มันนี่เตียนบอสโจวันออดิชั่นออดิชั่นมาแต่หนองคายหนองคายพะนะ
โอ้กูตื่นบักนี่
โอ้ยหนามึงเป็นตาย่านก็มัน
ตื่นนะตื่นได้แต่ว่าจะสลอยไหมคือมันเท่านั้นล่ะ
โอ้ย
บัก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 ลาเสื้อวางในกระลูก
ถ้าแต่น้องค่ายตี
มันจะหนองคายครับ
โอ้โอ้เห็นมันอยู่นี่เห็นเห็นอยู่
อย่างก็
ฮะ
ไปร้อยแหนเขาโคตรเขาเจ้ามันเนี่ย
มันเสียวหยังเห็นได้ดิ
อ๋ออย่างนี้ฮะคุณไม่มีเงียบอ่ะ
บักลาซื้อวางไหนกระลูก
ชื่อเอ็ดดี้ครับ
เอ็ดดี้มาแต่หนองคาย
แมน
ว้าย
อย่างนี้
ซื้อนี่มันมันคือบ่เป็นบ่มวนบ่มงคลอยู่ในดอกล่ะ
มันบ่มันบ่คนจำได้
เอาคือว่ากัน
เอาตัวตัวอยู่ในวงการมาจากปีแล้วเอา
โอ้หลายปีอยู่ครับ
โอ้เขามาอยู่สาวหน่อยมันบ่เด็กหน่อยใหม่มาออดิชั่นใหม่ซื้อเอ็ดดี้เปลี่ยนซื้อใหม่เพียงล่ะ
แมน
เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อไหม
เปลี่ยนจะไหนไอ้เปลี่ยนแบบไหนถึงถึงจะดัง
ฮะ เอาตัวได้ยินมาสูมือเขาตั้งกัน
อันไหนครับ
ตั๊กกะแตน
ทอด
โอ้ยนักร้องตั๊กแตนทรยามึงสิทอดทุกพ่อมึงกินตี
กุ้ง
ตะแตน
ฮะ
กุ้ง
แช่น้ำปลา โคตรแซ่บเลย
อาจจะได้ที่แตกผี กุ้งสุธิราชวงศ์เทวัน
เอาตัวหูจักจะคนบ่ได้คนนักร้อง
บ่ครับ
ตัวอยากเปลี่ยนแบบนี้ป่ะล่ะ
อยากเปลี่ยนอยู่
มันดังเลยเด้
บ่
ไม่อย่าง
ขี้เดียดขี้โม่
คนมาดัง มีชื่อเสียงนั่นไหม
บ่
ตัวจะได้ซื้อไหมป่ะล่ะ
เอาอยู่ครับ
เอาซื้อที่ฮิตที่สุด
เอาแบบห้ามซ้ำผู้ใด
บ่ได้ซ้ำผู้ใดเลยมันบ่
ชื่ออย่างไอ้
ซื้อเฮียล่ะ
ชื่ออย่างก็
ซื้อเฮีย
มันแม่นบ่ล่ะ
แมนเอาลองเบิ่งเบิ่งพี่น้องหูจักเลยได้เดี๋ยว
พลังแก่ของพลังแก่ มึงอย่าให้มึงให้เฮ็ดหยัง
วิยิ้ม ว้าว ว้าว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 
การ์ตูนยังหกโมงเช้า
สวัสดีน้อง
น้องๆสักที่ข้างล่างเลยแกก็พอมึงอีกคนน่ะ
ๆสบายดีหรือเปล่า
ไม่สบายก็จะมาดูมึงเหรอ
มาคือการ์ตูน
ถ้าสบายดีขอให้ขยันหน่อย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเป็นรายการตอบรับอืมแสดงว่าพี่น้องมากต้นนั้นนะ
ว้าว
มาคือเปลี่ยนตาเบอรี่ลง
ขอเสียงหน่อย
ไอ้เหี้ย
ขอเสียงหน่อยไอ้สัตว์
นี่มึงฉีกกระเตอะโค้งติดสีตาเลยป่ะ เช้าแน่ สิว่าอย่างก็ว่าเราไม่ต้องหัวบอกปอบสิ
มึงว่ากูเป็นไผ
มารู้นะมึงแล้ว
มึงว่ากูเป็นไผ กูนี่แหละ เป็นมหาโจร องคุลิมานกูฆ่ามาแล้วเก้าร้อยเก้าสิบเก้าศพ มึงนี่ศพที่พัน
มึงมา มึงก็ตายก้อนกูซะแล้ว
ฟังเลียงฟังเล่าเขาสักวันเย่
โอ้
โอ้กำลังเข่าได้เข่าเข็มกำลังมวนเอาตัวเสียไปอย่างละสมธิพันธ์
จะเอาแค่นิ้วมัน
ห่วย
ขอแค่นิ้ว
เอาไปเห็นอย่างนิ้ว
เอาแลกกับชีวิตมัน
กระจังสันไห้มันไปสนะ
เอาเอานิ้วมา โอ้ชัดเจน
มันเป็นยังไงลูกพี่
ไว้
เอาตัวรับเลี้ยงอย่างกันล่ะ
องคุลิมานครับ
องคุลิมานผู้เลี้ยงนี่เป็นตาดีเนาะแต่ว่าหมอมือหนึ่งไปบอกเลยเด้อ
แมน ว่า
เล่าล่ำเลี้ยงขุนแผน เปิดตัวโอ้ยข่อยข่อยมักเลี้ยงน้ำเจ้าเอาเลี้ยงน้ำเจ้า
บอก
ไปบอกหมอนั่นเด้อ
ไปบอกเลยบอก
ล่ำเลี้ยงนี่ฉากก็ไปจังออกมาขา
โอเคได้ครับ
นิ้วยังสิมาเอาไปเลยล่ะไปเลย
อ่ะ ไปหาเฮ้ยข้าชุดมา
โอ้ เอาไอ้ โอ้ยข้างพอนี่แหละนะเว้ย
ข้างกับไตเหลือดเรียกว่า
ว่ามันล่มทับกันตายเลย
เกิดเป็นผู้เป็นเลี้ยงยากอ้างแต่ว่าเป็นยาแล้วอีสันดานเอ้ย
เพิ่งเอากันตีสูกันไร
มึงอยากกินแล้วกิน
เดี๋ยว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 ไม่ยังเขาสิมาตีมาขากันเลยดิ
เอิญมากินข้าวอ่ะ
อันนี้เจ้าภาพแหม
ฟ้าพาสาร
เจ้าภาพบอกว่า
เจ้าเป็นไผ่
คาม
เป็นอันลูกไพ่
ลูกไผ่
ค่ะ
ตัวลำเลียงจีล่ะ
ยากินปิงค่ะ
โอ้ตัวลำเลียงยากินปิง
ค่ะ
ห่วย
เจ้าภาพอ่ะ
มาคือบอกคือกันเนาะหมอลำมือนี่เนาะ
ออกมากันจะมาคุ้มกูกินปิงรถวันนี้แม่
เจ้าภาพ
ลาลาลาเจ้าภาพตัวละ
เจ้าภาพอ่ะ
เจ้าภาพ
คือรถตามกันค่ะ
เขาจะได้มารถต่ำกัน
มุนเล่เล่เนาะ
ว่าไม่รถทำกันหรอก
ละ เอาจังซี่ละ
ครับ
ตัวลำเลียงนี่ม่วนเนี่ยเนาะ
ม่วนบ่ครับ
บ่ได้ฟังโดดว่าคดีอีสาน
อืม
เออเอาจังสี่หมอหนึ่งล้ำไปแล้วดอกขุนแผนละหมอนั่นเป็นองคุลิมานไปบอกเขาว่าเรื่องมันขาลั่นฟันแท่งเอามักเลี้ยงนี่มักเลี้ยงนี่
เอาเรื่องนี้ล่ะมันจะ
เอาอย่างนี้
ไปบอกเขาละไปบอกเขาล้ำเรื่องนี้ได้อล่ะเด้อ
ได้เขาคือ มาจากไหนมา
ไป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 บอกเขาละ
เปี้ยงตึ๊บโหลดไปเลยแม่น้อง
บอกเขาล้ำเรื่องนี้เลย
เอาพระจรจัดมาจะใส่อีกบาท
เล่ก็เราส่วนใหญ่ ไกลจากอาราม เพื่อตามหาคนหลักศิลาวดีน้อย
ปักกระถินบ่หรือจังได
แต่ว่าใจยังห้อยน้ำนางทุกเศร้าคำปฏิบัติทั้งธรรมกับว่าปั้นลืมใด ใจอายห่วงแต่นาง
มาแต่ใส่ล้อขาหน่อย
สงสัยสิเป็นพระสายธุดงค์
พระสายป่าด้วยนี่
พระสายป่าเอาเจ้าเบิ้งเจ้าเบิ้งยังไงขึ้นมาพระสายป่า
เธอบ่มีหนามาถาม
อืม
แล้วเธอเป็นอย่างจะคนคนสอมรอมสอมปลอมเป็นคนหลายจิตหลายใจนี่บอกว่าคุณวัฒนะที่แม่เธอชอบนักชอบหนา
มารับเรียงไหนอีกบาท
ฮะ ลาวดีบอกมาเดี๋ยวนี้
โอ้ยมันสิเข้าใจกันบ่ได้นี่อันสามคนไปคือคนละเลียงมาอีกเรียงที่สี่อีกแล้วทีเดียวนี่
ไม่อ่ะ
เจ้าล่ำเลียงไหนก่อน
เรวตะ
โอ้ยมันเรียกว่าตายเรียกว่าเถอะไอ้อย่างลำเลียงไส้อิ๋วเสียอยู่นี่
เรวตะอะไร ไปอยู่แม่มึงตี
เบิ่งกันไหนจังว่าไส้อิ๋วเดี๋ยวนี้
ปานน้ำหาปลาไต่ปีโลกป้า
ชิวไหม
ไม่หยัง
บุ้ยมันสะพานคมมวย
พออันบางหนึ่งอันขุนแผนจ้ะเขาล่ำบางที่สองเป็นองคุลิมานอันที่สามในยากินปิ่งแม่พ่อ มุเจ้าพ่อเว้ากันติ
เมื่อวานหัวหน้าคือว่า ลำเลียง เรียกว่าดีเรียกว่าตาเรียกว่า
โอ้เรียกว่าตาว่าถองที่หรอกว่าว่า
โอ้ แต่ว่าก็ดีเลยเนาะ อันสามเดียงไปมีแตะขาลั่นฟันแทงคอยมักเลี้ยงน้ำเจ้าเดี๋ยวก็สั้นไปบอกสามคนนะพอเด้อ
เออบอกเขามาลำเลียง
ให้ล่ำเลี้ยงแล้วตาเออเดี๋ยวเขาสิบอกอีทั้งนั้นจะไปบอกทั้งนี้นะพอเด้อไป
จ้าจ้า
ในตอนนั้นขุนแผนตามหาน้องอีวันทองจนหูเข่า อ้าวบอกพอ
หนี